ผมตุ๋ยทางโกโก้มาชมสวนของลุงบุญปันอีกสวนหนึ่งเจ้าของสวนขับรถไปรอด้านโน้นแล้วครับ ให้ลุงเอ๋นะครับ มาเป็นผู้บรรยายให้ครับ ว่าเป็นประมาณไหนยังไงปีที่แล้วนี่มานี่ยังไม่เห็นมีระบบน้ำ
เออเพิ่งทำปีนี้แกทำปีนี้
ครับดูระบบน้ำคืออะไรยังไงครับ ก็คือต่อท่อเมนหลักด้วยท่อแป๊บแล้วก็ลงด้วย พี อี เส้นเล็กแขนงไปนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องปั้นนะฮะนี่คือปั่นขึ้นมานะครับ ปั่นขึ้นมาโกโก้อยู่ตรงแปลงนี้ร้อยกว่าต้นนะฮะร้อยหกสิบต้นนะครับ อายุก็เข้าซีที่สี่เหมือนกันนะครับเอาเมื่อกี้ผมจำบอกปีนะครับปีคลิปที่แล้วนี่ก็คือว่าต้นโกโก้ที่แปะต้นนั้นก็คือสี่สิบกว่าต้นที่ลงเหลือเก็บไว้นะครับ ที่ปลูกแซมสัมปามอันนี้คือปลูกแซม
ปลูก
สวน
สวนสับปะรด
สับปะรดนะครับเก็บไปแล้วเมื่อเช้านะครับอ่ะไปดูบ้างมีว่าต้นดกดกไม่ดกยังไงครับนี่อายุต้นสี่ปีกว่านะครับ
สับปะรด
แต่จริงๆแล้วตรงนี้แกก็น่าจะแต่งกิ่งคือคือคือน่าจะเอาต้นไว้เพิ่มนะฮะเนี่ยครับก็คือลองทดสอบนะฮะคือเอาต้นเล็กไว้เพิ่มนะครับก็แตกกระดงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับถ้าอายุต้นเล็กๆนะครับนี่ฮะเห็นปัญหาไหมฮะต้นนี้คือรอยแตกเห็นไหมฮะ
อืมใช่
นะครับรอยแตกแต่ว่ามันสมานอยู่ตัวมันได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหนี่ก็คือต้น ต้นที่มันมีรอยครับเห็นไหมฮะ อยากให้ดูต้นนี้เป็นต้นหลักนะครับนะนะครับ เห็นรอยไหมฮะ รอยฉีกไปนี่เลยครับกินลึกเข้าไป ทนเหมือนกันครับทนไหมต้นโกโก้ตัวเนี้ยแต่ยังไม่ติดลูกนะครับก็สมานไว้ก่อนนะครับ ไหมโอ้โหทนมากครับ นะ นี่ก็ทรงพุ่มครับเทียบกับลุงเอนะครับเนี่ยความสูงของลุงเอประมาณนี้นะฮะ อ่ะเทียบให้ดูครับ
ใหญ่แล้ว โตแล้ว
โตทนครับแต่ว่าถ้าจะให้ผลผลิตดีคือน้ำต้องถึงครับบำรุงต้องได้ครับเนาะ
เออเพิ่งแกเพิ่งใส่ใส่น้ำไปไม่ถึงไม่ถึงเดือนสองเดือนนี่เอง
ครับ
มันก็เลย
เพราะว่าหมดฤดูฝนเนาะ
อ่า
ก็เพิ่งให้น้ำครับก็นะฮะ
ก็เพิ่งให้น้ำ
ทรงพุ่มให้โปร่งข้างในนะครับโปร่งข้างในแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแดดเออเข้า แดดวันนี้วันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกำลังติดตาดอกนะครับเพราะนั้นการแต่งทรงพุ่มถูกต้องนะฮะคือไม่ให้แดดลงไปข้างล่างเยอะนะครับ
นี่ก็เอาได้แล้วหนึ่ง
นี่ อ่ะมีหลงเหลือบ้างนะครับแบ่งกันเก็บเอาลุง มีดอยู่นี่ เอาเลยมันตกหล่นต้องลงเก็บนะครับเนี่ยเห็นไหม เก็บไม่หมดครับอ่าสั่นให้ดู โอเคโอ้โหมันหลกเหลือเยอะอยู่นั่นนะ
โอ้ยบอกเก็บแล้วตอนนั้น
โอ้
ผมสงสัยไม่เก็บแล้ว
โอ้ลุงเอ๋ลุงลุนปาน
เอาท่องมาใส่ไหมต้นนั้นก็บอกเก็บเนี่ย
เอาถุงมาใส่ต้นนี้เลย มันสุกกันหนานั่นน่ะต้นนั้นน่ะ
เที่ยวนี้พอเอาแล้วเนี่ย เนี่ยอีกแถวหนึ่งอะ
โอ้เยอะเลยเนี่ย รถมาแล้วให้มันคุ้มเลยครับ
น่ะ
โอ้เก็บไม่เยอะครับเก็บไม่หมดครับหลายต้นอยู่นะครับเนี่ย หลายต้นอยู่ โอ้ดกนี่กระดกครับต้นนั้นกระดกครับ
นี่นู่น
ดู เก็บเหลือเยอะเลยอ่ะ
เนี่ยต้นนั้นน่ะเหลือเยอะน่ะ
โอ้ครับนี่ฮะมาชมสวนได้เห็นต้นที่หลงเก็บครับ โอ้เหลือเยอะเลยลุงเอาถุงมา โอ้แต่ต้นนี้มันคือลักษณะคือการโดนแดดเผานะครับนี่ มีปัญหาครับตรงบางทีต้องยอมทิ้งลูกนะครับ โอ้โหต้นนี้ครับ อือหือเดี๋ยวถ่ายรูป น้ำมันไม่ถึงเนาะ
น้ำไม่ถึงเพิ่งจะเพิ่งจะได้น้ำ
เออเนี่ยดกครับ แต่ว่ามันยังไม่สุกเต็มนะครับอันนี้ยังไม่สุกเต็มนะครับ ยังไม่สุกเต็ม นี่ครับยังสุกไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าน้ำมันไม่ถึงนะครับตอนนี้ต้องให้น้ำ ก็บำรุงมดลูกดกเกินครับดกเกินไวครับ อ้าวลุงเก็บให้ดูหน่อยว่าตัวไหนเก็บได้ เข้าเลย ลุงไปมาถือมาเลย เยอะ โอ้นู่นนะเดี๋ยวเยอะเลยอ่ะ เออ นี่มา เข้ามาเลย
ลูกนั้นก็สูบจนเหลืองขนาดนั้นแล้วยังไม่เอาอีก
เออไม่เอาไม่ได้แล้ว
อืม
มานี่ นี่สุกแล้วครับนี่ครับ บางคนบอกเหลืองตัวรอเหลืองจัดไม่ใช่นะครับอันนี้มันสั่นก็โอเคแล้วครับ
อืม สันรู้แล้วบุบบับบุบบับ
ครับแต่ว่าเขียวกว่านี้ไม่ได้นะฮะไม่มีเหลืองเลยไม่ได้เลยนะครับ
บ่
นะเข้าไปเก็บเลย
เก็บส่วนเนี้ยแปลงเนี้ยยายเขาคนเดียวเนี่ย
อ่ะนั่นนะฮะ
นี่นี่ได้แล้ว
อ่ะ ดูการเก็บโกโก้นะครับ
อืมเนี่ยคนนี้มันก็เอาเนี่ย
อืม ช่วยกันเก็บครับช่วยกันเก็บครับ คือแบ่งหน้าที่กันเก็บที่นี่หลงครับ บางคนเดินข้ามต้นไปครับต้องเป็นแนวครับต้องวางแผนกันแถวดีๆครับ บางลูกก็เหลือไว้ชุดหน้าก็ได้ครับ ลุงเอดูได้ดีนะ
อืมอืม
ลูกยาว โยนมานี่แล้วหล่น ความสุขครับนักท่องเที่ยวอยากจะมาเก็บคราวหน้าก็มาเก็บนะครับ
อืม
อ่าได้เนาะ สั่นดูได้แล้วโอ้ดังคุลุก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 เลยครับ
อืมดังมากแล้ว
เออ โอ้ ได้ครับได้ครับ อ่ะมา
นี่
โอ้ได้หลายโลเลยครับดูลูกต้นนี้ครับโอ้
เอา
อันนั้นข้างขวาลุงนะได้ไหม
เนี่ย
ลองสั่นดูดิได้ปะได้เนาะ
ได้หมดเลยเนี่ย
โอ้
เอาสั่นดูก็ได้
โอ้ได้คลุกลุกลุกเลยครับ ไม่มาดูนี่โอ้โหมันนั่นเลยนะฮะเนี่ย โอ้ อืม
อืม
ตอนนี้ต้องรักษากิ่งใหม่นะตัวนี้นะ เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนนั่นละข้างบนได้ไหมเนี่ยจับตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ได้นี่
นี่นี่
นี่ตัวเออเนี่ย
นั่นนะ ได้ละนั่นดังคลุกคลุกคลุกมาเลยครับ
<laughs> ได้ยินหมดเลย
มันอยู่ไกลยังได้ยินเลยครับ
อืม
เออ โอ้
เนี่ย
คลอนหมดแล้วครับโอ้
ได้เลยเนี่ย
มันเป็นหน้าหนาวนะมันก็เลยบ่ขึ้นสู้
เบิ้งนี้กันเหรอ
ไหนอ่ะ
นี่ก็ได้หมดเนี่ย <laughs>
เออนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูอีกนะครับผมเห็นอยู่แวบๆนะฮะหลายๆต้นอยู่คือเข้าไปยากหน่อยนะครับสวนเพราะว่ามันเป็นหนามไอ้สับปะรดนะครับไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ใช่ไม่ได้ใส่บูทมา
ฟ้ากันไป
อันเนี้ยก็ได้นะครับนี่ โอ้ลุงคุณป้าลืมหลายต้นเลย
ยัน
<laughs> เออเอาเก็บไปเลยนะลุงเก็บไปเลยเนี่ยเห็นนะลุงปัน
ทางงานฟรี
โต๊ะ
ดู
ทิ้งเห็นอยู่พวกนั้น
เขาใส่เก่งมาไหมก่อน
เนี่ยนั่นก็สุกอยู่เยอะ
นี่ ลุงเอ๋
นี่ยิ่งสุกใหญ่
โอ้นี่สุกมากเลยนะลูกนี้ครับดูครับ ไปเปิดออกมามันไม่เห็นครับใบมันบางครับ <laughs> ลุงครับเก็บเลย อ่ะต้นนี้อีก ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ อันนี้ไม่สุกครับอันนี้ยังไม่สุกอันนี้ยังไม่สุกนะ
เออยังยัง
หลายคนมองว่านี่คือยังไม่สุกนะครับมองเห็นเป็นแต้มเหลืองนี่ไม่สุกนะครับดูดูนะครับ การเก็บผลโกโก้นะฮะ ยังไม่สุก เดี๋ยวถ่ายไปก่อนครับเนี่ยครับเก็บหลายลูกเลยนะครับ หลายลูกมากเลยนะฮะลูกสีม่วงนะครับผมอยากให้ดูคลิปเรื่องนี้นะครับเก็บมันเปลี่ยนสีนะฮะ
จบ
อ่ะดูดูลุงชี้ตรงไหนลูกไหนอันนี้ก็ยังไม่ยังไม่สุกเนาะ
นี่ยังยังไม่สุกยังไม่สุก
อันนี้ล่ะอันนี้น่าสุกกันเนี่ย
อันนี้
ดูนี่ นี่คือลูกสีม่วงนะ
เออนี่ลูกสุกแล้ว
นะครับเนี่ยครับ
นะ
สั่นดูก็รู้นะครับโอ้โหสีม่วงสวยครับ
สวย
คือใครไม่มีประสบการณ์ก็จะไม่รู้เรื่องนะครับว่าเปลี่ยนสีมันเป็นเปลี่ยนยังไงอันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะนี่เป็นม่วงอยู่นั่นม่วงอยู่นะฮะ
ยังยัง นี่รอบหน้าได้แต่รอบนี้ยังอ่อนอยู่นิดๆเออยัง
เนี่ยนะนะ อ่ายังอ่อนอยู่นะฮะเห็นไหมครับยังไม่เปลี่ยนสีแล้วมันมีสีเขียวเห็นไหมลักษณะเป็นสีเขียวด้วยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลูกผสมนะครับเห็นไหม
อืม ลูกผสม พีเอสเก้าห้า
คำว่าลูกผสมมันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ได้อีกหลายโลครับ <laughs> สนุกสนานครับมาเก็บโกโก้หลงครับ
พี เอส เก้าห้า
คือเก็บไม่หมดครับ
ส่วนมากก็เราก็ไม่อยากจะ
เนี่ย
เอาไปเพราะกลัวมันบริษัทจะตี
อ่าผมมาชี้ให้เห็นแล้วครับว่าต้นไหนลูกยังไงนะครับเก็บนะครับกลัวว่าจะเก็บดิบเกินอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห เห็นไหม ก็ได้หลายโลเพิ่มขึ้นครับ อันนี้แต่งกิ่งให้บางลงก็โอเคครับเนี่ยติดลูก แต่ว่าหน้าฝนนะครับต้นฝนก็คงจะต้องแต่งกิ่งใหม่นะครับต้นนี้ ลูกมนสวยนะครับเห็นไหม
ไล่น้ำเข้าไปแล้วก็ลูก
ลูกติดลูกใหม่เยอะขึ้นครับติดลูก
ลูกเข้ามาแล้ว
นะครับ ถ้าไม่ได้น้ำมันมีความเสี่ยงกับตาหนึ่งก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าโกโก้เม็ดงอกในครับ มันขาดน้ำนะครับอ่ะ อ่ะ นี่ได้แล้วใช่ไหมก็เก็บวางไว้ไงครับแต่เก็บวางแล้วลืมมันก็ นั่นนะฮะ ใบมันบัง <laughs> เออ ใบมันบังนี่เองนะฮะ เออเออ ลุงเอ๋มาเก็บช่วยได้หลายลูกครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ซื้อนะครับ <laughs> สลัดลูกแล้วครับเออ
ตลาดลูก
นี่นี่ นี่อีกลูกหนึ่งมันใบมันบังหลายลูกอ่ะ นะ เนี่ยครับ อันนี้
แล้วก็ไปเอาต้นลางให้
มาเงี้ยจัดหน่อยลูกนี้ ต้นนี้ครับไม่สูงครับแต่ว่าติดตั้งแต่โคนแล้วนะฮะดกมากเลยนะครับรุ่นรุ่นใหม่อะครับเห็นไหม น้ำได้เนี่ยโอเคเลยครับเห็นไหม อยู่ข้างสับปะรดแล้วครับเห็นไหมดกมากครับ เห็นไหมฮะถึงบอกว่าเก็บได้ตลอดเห็นไหมครับใครอยากปลูกโกโก้ตัดสินใจครับตัดสินใจครับศึกษาระวางแผนการ ปลูกให้ดีครับ
ปรึกษาเราว่า
อ่ะลุงเอ๋บอกว่ายังไงนะฮะโทรมาปรึกษาก่อนใช่ไหม
เออโทรปรึกษาก่อนก็ได้ว่า น้ำดีไหมน้ำเป็นอย่างนี้ดินเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็โทรปรึกษาได้
อ่าเบอร์ลุงเอ๋บอกเลย
ศูนย์ แปด สาม สาม สอง แปด หก แปด สอง หนึ่ง
เอาอีกครั้งครับ
ยินดีให้ ความรู้ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง แปด หก แปด สอง หนึ่ง
อ่านะครับผู้มีประสบการณ์พร้อมที่ให้ข้อมูลนะครับ ปัญหาคือต้นนี้ฮะเห็นไหมฮะลักษณะคืออาจจะมีโรคหรือว่ามีปัญหาเรื่องรากเนาะก็เลยต้องแต่งกิ่งออกไปครับตัดแต่งกิ่งออกไปครับส่วนที่คุณลุงบุญปันกำลังตัดอยู่นะฮะต้องแต่งกิ่งใหม่นะ นั่นจะเป็นเรื่องของระบบรากนะครับแล้วแกกลัวต้นมันจะตายแกเลยเอาต้นใหม่มาปลูกแซมเล็กครับอยู่นั้นครับ
ตายไม่ตายก็อยู่ด้วย
เออให้มันอยู่ด้วยกันได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่ต้นนี้หลงนะครับลุงเนี่ยยังไม่หมดนะครับ อ่ะลูกนี้ได้ครับเนี่ย นี้ได้หนึ่งลูกครับเนี่ยครับ หนึ่งลูกแล้วครับสองลูกครับสามลูกครับ สี่ลูกครับ สี่ลูกครับ
ได้เลยเลย
อ่ะ ผมมานั่งใต้ต้นโกโก้ครับ ชื่นชมอันนี้ก็ยังเก็บรุ่นหน้านะครับเห็นไหมฮะ นี่เก็บรุ่นหน้าครับ นะครับ โอ้ มีความสุขจริงๆครับวันนี้ครับ ใครอยากมีความสุขในการมาเก็บลูกโกโก้เหมือนผมนะครับมาได้นะครับบ้านนาผาก้ามครับ อ่ะ ดูอีกต้นหนึ่งครับโอ้โหมัน เนี่ยต้นอายุสี่ปีครับเขาเข้าปีที่สี่ไม่ใช่สี่ปีเข้าปีที่สี่นะครับ ดูครับ โอ้ สุดยอดมากครับ โอ้มาครับ สวนโกโก้แซมสับปะรดนะครับ มาตัดสินใจปลูกนะครับหรือว่าปรึกษาก่อนครับวางแผนการปลูกครับ ได้หมดเลยครับเนี่ยฮะ เนินสับปะรดนะครับความพื้นที่สูงอยู่แปดร้อยเมตรนะครับ ระดับน้ำทะเล อย่างนี้เลยนะครับ คือมันหลงนะฮะบางต้นก็ไม่กล้าเก็บแต่ว่าผมดูแล้วหลายๆต้นนี่มันไม่ใช่ไม่กล้าเก็บก็คือหลงลืมครับ อันนี้ติดลูก นะครับ เพิ่งวางระบบน้ำนะครับ สวนลุงเอ๋จะเป็นฟากโน้นนะฮะเป็นฟากโน้นอันนี้คุณ ลุงบุญปันนะครับ นี่ร้อยหกสิบต้นนะครับ ได้มาอีกประมาณเกือบร่วมสามสิบกิโลนะฮะที่มันหลงอยู่ อ่ะ ไปกันครับเดี๋ยวไปดูสวนลุงเอ๋นะครับนี่สวนลุงบุญปันครับพบกันอีกสวนลุงเอ๋นะครับสวัสดีครับ